จากสภาพปัญหาดินเค็มและขาดแคลนน้ำในพื้นที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เกษตรกรจึงน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงวางรากฐานในการส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ หญ้าแฝก หญ้ามหัศจรรย์ ได้ช่วยเปลี่ยนผืนดินเค็มที่แตกระแหงจนไม่สามารถทำการเกษตรได้ให้กลายเป็นผืนดินชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูก เมื่อบริเวณพื้นที่โดยรอบมีการส่งเสริมตามโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเน้นการนำรากหญ้าแฝกมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำแบบครบวงจร เกิดการขยายผลต่อยอด แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจักสานจากใบหญ้าแฝกที่เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ดังเช่นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลโนนไทยที่จัดตั้งกลุ่มเครือข่ายคนรักแฝก โดยนำองค์ความรู้จากศิลปะท้องถิ่นและศิลปะร่วมสมัยมาผสมผสานต่อยอด จนสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น
กลุ่มแม่บ้านของเราไปฝึกอาชีพ ตอนแรกก็จะให้ลายง่ายๆมาก่อน ทำงานผ่านสเปคเราก็จะได้รับออเดอร์ เราไม่ต้องไปดิ้นรนทำงานนอกบ้าน เรางานพวกเนี้ยจะเป็นงานแฝกของพ่อหลวงค่ะ เราจะทำด้วยใจรักก่อนตอนแรกเราภูมิใจมากที่ได้ทำตรงนี้
นอกจากนี้มูลนิธิชัยพัฒนายังได้เข้ามาสนับสนุนการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกที่ร้านพัดพัดทั่วประเทศ อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รางวัลหญ้าแฝกชุบสำริดที่ธนาคารโลก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสดุดีพระเกียรติคุณ ในฐานะที่ทรงเป็นนักอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำประจักษ์ชัดถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับผืนแผ่นดินไทย